สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พุธที่ สาม กันยานะครับลิเวอร์พูลปีนี้มีแนวรุกที่เหลือเฟือที่สุดในรอบหลายปี อเล็กซานเดอร์อิซัคเข้ามาสมทบกับอูโกเอคิติเก้ โมซาลา โคดี้กักโป ฟลอเรนเวียส นอกจากนั้นยังมีพลังสำรองอย่างเฟเดริโกเคียซ่ากับริโอเอ็นกูโมวาเป็น backup อยู่นะเจ็ดคนนี้เหลือกินเหลือใช้นะครับอาร์เนอร์สล็อตวางแท็กติกได้หลากหลายรูปแบบมากเลย มีคำถามว่าแล้วจะเล่นกันยังไง ใครจะลงใครจะรอนะอิซัคกับเอคิติเก้เนี่ยเล่นด้วยกันได้ไหมคำตอบก็คือได้นะครับท่านผู้ชมครับ เล่นด้วยกันได้นะส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะได้ลงพร้อมกันด้วย เพียงแต่ว่าน้องเก๋เอคิติเก้คงจะต้องปรับตัวอยู่พอสมควรนะครับนะไม่ว่าลิเวอร์พูลจะเล่นแบบไหน ย้ำว่าอเล็กซานเดอร์อิซัคเนี่ยจะเป็นหน้าเป้า เป็นกองหน้าตัวหลักแน่นอนนะครับ ส่วนคนอื่นต้องปรับเพื่อเล่นกับอิซัค เก๋เอคิติเก้เนี่ยอาจจะโดนโยกไปเล่นหน้าซ้ายแทนโคดี้กักโปนะครับ กักโปเนี่ยต้องยอมสลับกันลงเหมือนปีก่อนที่สลับกันเล่นกับลุยส์ดิอาสนั่นแหละนะครับ โมซาลาห์อยู่ขวา พี่โมนี่ไม่มีใครไปยุ่งกับแกแน่นอนนะครับ <laughs> ฟลอเรนเวียสเป็น playmaker ยืนอยู่หลังหน้าเป้าก็คืออิซัคนะรูปแบบนี้ก็คือเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะเอคิติเก้เนี่ยโอเค เขาอาจจะไม่ใช่หน้าซ้ายธรรมชาตินะครับ ก่อนจะมาอยู่กับหงเนี่ย เก๋เคยเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายแค่ เก้า นัด สามร้อยยี่สิบสี่ นาทีนะครับ เป็นตัวจริงแค่ สอง นัดเอง แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์นะครับ ด้นสดเก่ง improvise เก่งว่างั้นเถอะนะ เล่นพื้นที่แคบๆได้ดีนะครับ เก๋น่าจะเอาตัวรอดได้นะ เอคิติเก้เนี่ยจะเล่นคล้ายๆกักโปก็คือลากตัดจากซ้ายเข้ามายิง แล้วบางจังหวะอาจจะสลับตำแหน่งกับฟลอเรนเวียสได้ด้วยนะครับสองคนนี้เขารู้กันอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ ความน่ากลัวของแนวรุกลิเวอร์พูลชุดนี้ก็คือทุกคนเล่นบอลฉลาด เป็นบอลเทคนิค เป็นบอลพรสวรรค์นะครับนะเล่นได้หลากหลายรูปแบบจับทางยาก เพียงแต่ว่ามันต้องรู้ใจกันรู้จังหวะกัน ซึ่งบางทีต้องอาศัยเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่สล็อตอาจจะให้เล่นก็คือจับเอคิติเก้กับอิซัคเล่นกองหน้าคู่นะครับ โยกเวียสไปอยู่ซ้าย พี่โมขวานะกองกลางสองคนก็คือแมคคาลิสเตอร์กับกราเวนแบกอันนี้คือเล่น สี่ สอง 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 นะครับ หรือก็คือ สี่ สี่ สอง นี่แหละนะครับนะเล่นแบบนี้ฟลอเรนเวียสต้องปรับมาเล่นด้านข้างเหมือนปีก ซึ่งก็ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดนะครับ ยิ่งกว่านั้นเกมรับยังอาจจะโดนโจมตีง่ายไง คือเวียสกับโมเนี่ยต้องถอยลงมาช่วยแบ็คมากกว่าปกตินะครับ เล่นระบบหน้าคู่เนี่ยนะ เก๋เอคิติเก้เนี่ยเคยเล่นตอนอยู่กับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมเก่านะครับ ตอนนั้นเขาเล่นคู่กับโอมามามุส ซึ่งปัจจุบันเป็นกองหน้าของแมนซิตี้นะครับ เล่นด้วยกันดีเลยนะครับแฟรงก์เฟิร์ตกลายเป็นทีมแข็งแกร่งนะ ถ้าสล็อตจับเก๋ยืนหน้าคู่กับอีซัก เก๋คิติเก้เนี่ยจะเล่นหน้าต่ำนะครับนะมีพื้นที่ให้เล่นเยอะพอสมควร เพียงแต่ว่าตอนไม่มีบอลเนี่ย แต่ละคนต้องเข้าใจบทบาทนะ ช่วยกันไล่ปิดที่ว่าง ซึ่งถ้าไม่ชินเนี่ย มีสิทธิ์หลุดได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับนะค่อนข้างจะเสี่ยงอยู่ ความจริงด้วยตัวที่มีอยู่เนี่ยอาร์เนอร์สล็อตเลือกเล่นได้หลายแบบมากเลยนะครับ แล้วเขาเน้นทีมเป็นหลัก ไม่ได้ยึดติดกับคนนะครับ เอคิติเก้กับเวียสอาจจะสลับมานั่งสำรองในบางนัดนะครับ ส่งกักโป ส่งดอมโซบอสไลน์ลงบ้างนะตามความเหมาะสมของคู่ต่อสู้นะครับ โมซาร่าถ้าช่วงท้ายๆพี่เขาเหนื่อยเนี่ยนะ เคียซ่าอาจจะลงไปแทนนะครับ เกมรุกไม่มีอะไรน่าห่วงเลย น่าจะยิงกันกระจายนะครับ ปีนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนะ ส่วนเกมรับ อาจจะผิดหวังที่ยังไม่ได้มาร์คเกอีนะครับ แต่รออีก สี่ เดือนน่าจะเจอกันนะไม่น่าจะแคล้วคลาดนะครับนะ ตอนนี้เซนเตอร์ที่มีอยู่เนี่ยฟานไดค์ อีบู โจโกเมส รวมทั้งโจนี่เลโอนี่ยังโอเคนะครับ การที่หงไม่ขายโจโกเมสให้กับเอซีมิลาน ตรงนี้ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับนะพี่โจเนี่ยยังมีบทบาทให้เล่นแน่นอนนะ ส่วนเรื่องของมาร์คเกอีที่อดย้ายในวันสุดท้ายเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนคาดไม่ถึงนะครับนะช็อก ลิเวอร์พูลเองก็พูดไม่ออกอะนะ หงเนี่ยพยายามอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ แต่ว่าไพ่มันอยู่ในมือคริสตัลพาเลสไง นะ ข่าวบอกว่าส่วนหนึ่งที่พาเลสถอดปลั๊ก ยกเลิกข้อตกลงกระทันหันเนี่ยนะเป็นเพราะว่ากุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์เขาขู่จะลาออกนะครับกลาสเนอร์ขู่จะลาออกเลยนะ น่าจะทะเลาะกับเจ้าของทีมสตีฟแพริสนิดหน่อยด้วย สุดท้ายกลาสเนอร์เล่นไม้แข็งนะครับนะยื่นคำขาด ถ้าขายเกอีเขาก็ออก อ่ะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ทีมหาตัวแทนไม่ทันไงใช่ไหมคือกลาสเนอร์ก็ไม่ได้เห็นแก่ตัวนะครับนะ คือถ้าปล่อยเกอีไปโดยที่ไม่มีตัวแทนเนี่ย ทีมมันก็บรรลัยไง แล้วสุดท้ายโทษใครอ่ะ โทษกูเอ้ยไม่ใช่ โทษกุนซือนี่แหละ ถูกไหม <laughs> ใช่ไหมล่ะ สุดท้ายก็มาลงที่กลาสเนอร์อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเขาไม่โอเคนะสตีฟแพริส เจ้าของทีมเนี่ยอึ้งนะครับ <laughs> อึ้งไปเลย ยอมถอยนะครับ ไม่แตกหักกับกลาสเนอร์ ยอมแตกหักกับเกอีแล้วก็ลิเวอร์พูลแทนนะ เรื่องก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ข่าวบอกว่า ตัวมาร์คเกอีเนี่ย ผิดหวังสุดๆไปเลยนะครับ อนาคตมันกลายเป็นไม่แน่นอนไง ลิเวอร์พูลน่าจะติดต่อขอซื้อเกอีอีกรอบหนึ่งในช่วงเปิดตลาดเดือนมกราคมนะครับ ขณะที่บาร์เซโลนาบาเยิร์นยูเวนตุสให้ความสนใจเกอีเช่นเดียวกันนะเกอีเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับทีมต่างชาติได้ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับ ทุกอย่างเปิดกว้าง แต่คาดว่าสุดท้ายแล้วพาเลซคงยอมขายเอาเงินอ่ะไม่ยอมเสียฟรีๆแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะเพียงแต่ว่าไอ้การบริหารที่ไม่รอบคอบ ทำให้นักเตะเสียความรู้สึกครับ มีข่าวว่าเกอีนั้นโกรธคริสตัลพาเลซ ตอนนี้คิดอยากจะเลิกเป็นกัปตันทีมไปเลยด้วยซ้ำนะ แล้วถ้าพาเลซขอต่อสัญญาใหม่เนี่ยเขาไม่เซ็นนะครับไม่เซ็นแน่นอนนะรอย้ายลูกเดียวนะครับ พาเลซนั้นถึงขั้นทำคลิปอำลามาร์คเกอีไว้แล้วนะครับ แล้วคลิปเนี่ยมันหลุด นะมันหลุดออกมาในอินเทอร์เน็ตนะครับ หลายคนได้เห็นไปแล้วนะ ในคลิปนี้เกอีบอกว่าเขาเป็นคนเซาท์ลอนดอน โตมาในย่านเซาท์ลอนดอนเป็นกัปตันทีมตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับ คริสตัลพาเลซดีกับเขาแล้วก็ครอบครัวมาตลอด เป็นเกียรติมากๆที่ได้เล่นให้กับทีมนี้ คลิปเนี่ยปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณนะกัปตัน เป็นคลิปอำลาที่ไม่ได้ใช้ลานะครับแต่กลายเป็นตอกย้ำความเจ็บปวดให้มาร์คเกอี เจ็บจี๊ดเลยนะครับท่านผู้ชมครับถ่ายคลิปไปแล้วนะครับ ตอนนี้เกอีทำได้แค่อดทนนะครับร้อยถึงเดือนมกราคมนะ คิดว่าไอ้วันสุดท้ายก่อนปิดตลาดเนี่ยถึงไม่ได้ย้ายนะครับแต่ก็น่าจะได้คุยกันพอสมควรนะครับลิเวอร์พูลกับเกอีเนี่ย น่าจะคุยกันหลายอย่างนะเผลอๆเนี่ยอาจจะทำสัญญาใจกันล่วงหน้าไว้แล้วก็ได้นะครับ แล้วเกอีเป็นคนซื่อสัตย์นะครับท่านผู้ชมครับ นะ ถ้าได้คุยอะไรกันแล้วตกลงอะไรกันไว้แล้วเนี่ย เขารักษาสัญญานะรอดูกันนะครับ โอเคไปดูเรื่องของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้าง ซิตี้เพิ่งจะได้จานลูจิดอนนารูม่ามาเป็นประตูใหม่นะครับค่าตัว ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะอันนี้คือยืนยันแน่นอนแล้วนะครับ ดอนนารูม่าจะใส่เบอร์ ยี่สิบห้า นะ ได้ประตูใหม่มาแต่ล่าสุดซิตี้ปล่อยอิลคายกุนวันมิดฟิลด์ตัวเก่าอดีตกัปตันทีมไปอยู่กับกาลาตาสรายของตุรกีนะครับไปแบบฟรีๆไม่มีค่าตัวนะ กุนวันย้ายทีมหลัง deadline ได้เพราะว่าตลาดนักเตะตุรกีเนี่ยยังเปิดถึง สิบสอง กันยายนนะครับ อิลคายกุนวันอายุ สามสิบสี่ ละ เล่นให้ซิตี้สองสมัยนะครับ ลงเล่น สามร้อยห้าสิบแปด นัดยิง หกสิบห้า ประตู เคยเป็นขุนศึกคู่ใจของเป๊ปกวาร์ดิโอลานะครับเป็นนักเตะคนแรกที่เป๊ปซื้อมาร่วมทีมแมนซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก นะแต่ว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไงนะ ไม่มีที่ว่างสำหรับคนเก่านะครับ แต่ว่าโอเคกุนวันไปเล่นในตุรกีก็น่าจะ happy อ่ะเพราะจริงๆแล้ว เขาเป็นคนตุรกีนะครับ คุณพ่อคุณแม่นี่ตุรกีแท้ๆเลยเพียงแต่ว่ากุนวันมาเกิดในเยอรมันก็เลยเล่นให้ทีมชาติเยอรมันนะ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ถูกตั้งคำถามเรื่องประตูคนใหม่ เซนเนอร์ลาเมนส์นะ หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยผีคิดถูกหรือคิดผิด ที่เลือกลาเมนส์แทนที่จะไปซื้อเอมี่มาร์ติเนสประตูแชมป์โลกจากแอสตันวิลล่านะ เอมี่พร้อมมาแมนยูนะครับ รอให้ผีติดต่อมาในวันสุดท้ายเนี่ย รอแล้วรอเล่านะครับ แต่สุดท้ายทุกอย่างเงียบกริบเลย แมนยูไม่ติดต่อเข้ามา ไม่ยื่นข้อเสนอเข้ามานะครับ เอมี่ hurt อย่างหนักนะครับ เหตุผลที่เรารู้กันก็คือปีศาจแดงนี่เห็นว่าเซนเนอร์ลาเมนส์อายุน้อยกว่า อายุแค่ ยี่สิบสาม นะครับ ใช้งานได้อีกหลายปี ขณะที่เอมี่มาร์ติเนสนั้น สามสิบสอง ปีแล้วนะครับ ยิ่งกว่านั้นวิลล่ายังตั้งค่าตัวเอมี่ สามสิบ ล้านปอนด์นะค่าเหนื่อยของเอมี่มาร์ติเนสก็สูงกว่าองเดโอนาน่าซะอีกนะครับ เอมี่มาร์ติเนสเนี่ยรับจากวิลล่าสัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์ โอนาน่าได้จากผีสัปดาห์หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์นะครับ แมนยูไม่อยากจ่ายแพงนะก็เลยเลือกเซนเนอร์ลาเมนซึ่งก็เก่งนะครับ เป็นประตูรุ่นใหม่ที่เก่งเลยนะครับ เป็นพวก shot stopper นะครับ เหนียวแน่นนะ มีพรสวรรค์ แต่ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังผีตำนานสโมสรเนี่ยเขาตั้งข้อสงสัยว่าแมนยูเนี่ยจะรอให้พรสวรรค์ของลาเมนส์เฉิดฉายไหวหรือเปล่าอ่ะเพราะตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยโอนาน่าพลาดก็โดนด่าโดน drop นะครับ เอาไทยบายินเดียพลาดทีก็หมดความน่าเชื่อถือได้เห็นกันไปแล้วนะเซนเนอร์ลาเมนส์ประสบการณ์ยังน้อยนะครับ เทียบเอมี่มาร์ติเนสไม่ได้ เอมี่ผ่านทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ เป็นแชมป์โลกมาแล้ว ความกดดันทำอะไรไม่ได้ แล้วเขามี character ที่คู่ต่อสู้ไม่กล้าหือมีใครเคยเห็นกองหน้าคู่แข่งเข้าไปป่วนเอมี่ไหมประเภทได้บอลแล้วเข้าไป press เนี่ยไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชมครับไม่กล้าไงนะริโอเฟอร์ดินานด์บอกแมนยูเนี่ยต้องการคนอย่างเอมี่มาร์ติเนสแต่ดันไม่เอาเอง ในส่วนของเซนเนอร์ลาเมนส์ซันเดอร์แลนด์กับลีดส์ก็เคยสนใจนะครับ แต่ว่าไม่ซื้อ เพราะคิดว่าเสี่ยงเกินไปที่จะให้เป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ เราดูกันต่อนะครับว่าแมนยูคิดถูกหรือคิดผิดที่เลือกคนนี้นะต้องให้โอกาสกัน โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทั้ง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ